ค่ะและตอนนี้นะคะจันจิก็อยู่กับน้องพลอย น้องเมญ่า น้องคูเปอร์ แล้วก็น้องฮาดาค่ะ ปรบมือเร็ว ฮัลโหล
ไปอยู่ได้แล้ว อีกแล้ว ห้ามดูนะ เจ็บเจ็บ ดื้อไหมดื้อจริงๆเลย
สักทีไหมล่ะ
ไอ้โหเวียนะ แต่กลัวนะ หาไป ไม่ต้องดู ถ้าหาแบบนี้ไปใส่แมสปะ
กันกันอะไร
โรคโควิด แต่ที
เป็นยังไงบ้างคะสบายดี
สบายดีค่ะ
อ่าเป็นอัปเดตชีวิตหน่อยเป็นไงบ้างตอนนี้
โอ้ก็ เรื่อยๆค่ะอยู่แต่ช่วงนี้ก็จะได้อยู่บ้านเยอะหน่อยจะจะจะไม่ค่อยได้ออกไปไหนเพราะว่ามีลูก
อยู่บ้านเยอะหน่อย เออแล้วตอนนี้น้องพลอยก็ตอนนี้อายุสิบเจ็ด
<laughs> ใช่ สิบเจ็ด ใช่ค่ะ
แล้วน้องเมญ่าล่ะคะ เป็นไงคะ น้องเมญ่าแนะนำตัวเองหน่อย
ค่ะหนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อเบีย
ชื่อจริงอะคะ
ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ชื่อเบีย
อ่าไม่ใช่ชื่อจริงชื่ออะไรคะมินอะไรนะ
ชื่อจริง
มินลาอะไรนะ
เมียเจ๊กู
มินลาสยาตั้งสุบวงศ์
แล้วสิบเจ็ดสิบวง กี่ขวบกี่ขวบ กี่ขวบแล้วคะ
ห้าร้อย
ห้าห้าร้อยขวบแล้ว
<laughs> สามขวบหกเดือนค่ะ
สามคือจะให้พี่จะให้นะ
<laughs> กินอะไร
จะให้พี่จิกินเหรอคะ ไม่ใช่ขนมนะ ให้ต้องให้คูเปอร์คูเปอร์ แล้วนี่ใครนี่ใคร เมย่าแนะนำหน่อยนี่ใครคะ
ใครคะอันนี้ใครคะไม่คุยกับใครเลย
ขนาด
ฮาดา
ขดากับอันนี้ใครคะนี่
ซุปเปอร์นี่คือสีน้ำตาล
โอ้
อ่า
สีน้ำตาลโอ้โห
น้องเมย่าน้องเมย่าปกติแล้วเรียกคนในบ้านเนี่ยเรียกเรียกเรียกว่ายังไง ไม่ได้เรียกแบบพี่พลอยอะไรอย่างงี้หรอ
น้องคอย
น้องคอย
เรียกน้องคอย เรียกน้องคอย
น้องคอยแล้วแล้วแล้วพี่เท่งเรียกว่าอะไรอ่ะ
ว่า
พ่ออะไร
ว่าว่าว่า
พ่ออะไร
พ่อจ๋า
พ่อจ๋า คอยเล่าหน่อยทำไมเขาถึงเรียกน้องคอยพ่อจ๋า
ก็คุณพ่อเนี่ยตอนตอนแรกเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้ไม่ค่อยรู้ชื่อเขาจะค่อนข้างกลัวคุณพ่อตอนแรกแล้วก็เริ่มเล่นกับคุณพ่ออย่างเงี้ยเขาก็เลยเริ่มบอกว่าแบบคุณแม่เขาก็เลยให้เรียกว่าพ่อจ๋าเพราะเวลากลับมามันดูน่ารักเวลาเรียกพ่อจ๋าเขาจะตะโกนหาพ่อจ๋าพ่อจ๋าอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืม
พ่อจ๋า
ส่วนน้องพลอยนี่คือเขาแยกพี่สาวกับชื่อนี่ไม่ออกคือพี่สาวจะชื่อพลอย
อุ้ย เออ
นี่ชื่อพลอยเขาก็เลยจะเอ่อเรียกเรียกแบบแยกไม่ออกก็เลยเรียกพี่พลอยกับน้องพลอยดีกว่า
ชื่อหอยชื่อหอย
น้องพลอย
น้องพลอยพูดไม่ค่อยชัด
ไม่อยู่ใจแต่เจอเจอ
น้องพลอยเห็นเลี้ยงน้องหมาอย่างนี้ ปกติเลี้ยงหมามาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วหรือเปล่า
ค่ะเอ่ออันนี้เลี้ยงเลี้ยงมาห้าปีแล้วค่ะมานั่งกันเลย
เลี้ยงมาห้าปีแล้ว
ใช่ค่ะ
คือเป็นเป็นตัวแรก
เอ่ออันนี้ตัวแรกก่อนค่ะอันนี้ได้มาจากเอ่อฮ่องกงค่ะใช่เขาส่งมาใช่จากต่างประเทศ
ฮะ เป็นหมามาจากฮ่องกงเป็นปอม
<laughs> ต่างประเทศต้อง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 คุยภาษาไต้หวันไว้นะ <laughs> อ่ะเราขึ้นมา
นี่ฮาว
เออ
นี่นั่งเครื่องจากฮ่องกงเนี่ย เสร็จแล้ว คนขับรถตู้ที่บ้านก็ขับรถไปรับที่สุวรรณภูมิยิ่งใหญ่มาก
อ่ะขึ้นมาดี
ทำไมทำไมถึงได้มาจากฮ่องกงอ่ะ
ๆคุณแม่เขาสั่งมาจากต่างประเทศค่ะใช่
แล้วมันพิมันเป็นปอม
ตัวใหญ่มาก
สายพันธุ์มันคือปอม
ใช่มันคือปอมแบบตัวใหญ่มากดุด้วยค่ะดู <laughs> เหมือน
ทำไมต้องปอมฮ่องกงเพราะในไทยมีปอมฟาร์มปอมเยอะแยะเลย
ใช่คุณแม่เขาน่าจะคิดว่าแบบต่างประเทศก็น่าจะแบบว่า
จะพรีเมียมกว่า
ได้พรีเมียมนิดนึงอ่ะมานั่งดีๆก่อนค่ะตัวนี้จะค่อนข้างดุนิดนึงเพราะว่าเอ่อเลี้ยงตามใจนิดนึงแต่ตัวนี้ก็ตามมาที่หลังอันนี้เป็นของพี่ชายค่ะ
อ๋อของพี่ชายนี่ก็คือ
ใช่ ฮาดาอันนี้เป็นชิวาว่าค่ะ
ฮาดาฮาดา คือ <laughs> ที่นี่จะเป็นหมาค่อนข้างจะพรีเมียมนะอ่ะเล่าถึงเจ้าคูเปอร์ก่อน
ใช่
ลักษณะนิสัยของคูเปอร์ตอนมาครั้งแรกเป็นยังไง
คูเปอร์เป็นไงคะน่ารักไหม
น่ารักแบบเอ้ย nice มากหรือเปล่าหรือว่า
คูเปอร์ตอนเด็กๆเป็นไงคะ
แบบ
แบบ
น่ารักอ่ะ
อืมแล้ว
น่ารักดุไหม
ไม่ดุ
อ๋อ
ไม่ดุเลยเหรอ แต่กัดพี่น้องคอยนะ
อืม
มันกัดใครมั่ง
กัดน้องคอยอะ
กัดใครมั่ง
มันมันกัดคนนี้
ยังไม่กัดเลยยังไม่โดนเลย
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอก่อนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวรอพี่
เดี๋ยววันนี้ต้องโดนแง้มเลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวรอพี่ดินจิเดินกัด
เออ
เออพี่จินจีเลยคะ
พี่จันจีโดนกัดด้วย
แล้วอ่ะอีกตัวหนึ่ง
<laughs> อาจีย่า
อีกตัวหนึ่งชื่อฮาดะค่ะใช่
ฮาดะได้มายังไงคะชื่อว่า
ฮาดะเป็นของพี่ชายค่ะเขาสั่งมาจากฟาร์มใช่
ฟาร์มที่ประเทศไทย
ใช่ค่ะนี่เขาเลี้ยงกับแฟนมาแล้วคุณแม่ตอนแรกเขา
บอกว่าบอกว่าวิ่งบอกว่าไม่ตายอ่ะ
ก็เหมือนไม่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 โอเคเพราะว่าเอามาแล้วก็แบบนั่นเขาอีกเขาก็เลยบอกว่าอย่าเลี้ยงเลยตอนแรกเขาก็บอกสุดท้ายรักรักตัวนั้นมากกว่าตัวนี้
อ๋อผมเออ
<laughs> ตัวนั้นจะไม่กัด
ไม่กัดวีรกรรมของเขาคือ
เออทั้งทั้งคู่เลยค่ะถ้าเอาตัวไหนก่อนค่ะ
เอา อ่ะคูเปอร์ก่อนนะวีรกรรม
อ่ะคูเปอร์นี่โอ้คูเปอร์อาจจะหนีออกนอกบ้านบ่อยค่ะ
ชอบหนีออกจากบ้าน
ใช่หนีบางทีคนเขาเขาไม่เห็นกันเพราะแวบเร็วมากค่ะบางทีเปิดใครเข้ามาในบ้านอย่างเงี้ยเปิดมันก็แวบออกไปแล้วคือคนก็มองไม่เห็น
เอาแล้วทำไง
แล้วก็ใช่แล้วสุดท้ายก็บางมีคนมาส่งบ่อยมากบางทีมันก็กลับมาเองค่ะ
<laughs> ก็คือรู้กันว่าถ้าเจอหมาตัวนี้จะต้องเอากลับมาส่งที่บ้านหลังนี้อ่ะโอเคแล้ววีรกรรมของเจ้าฮาดะเป็นไง
ใช่ ถ้าถ้า ใช่ ฮาดะเหรอคะฮาดะนี่ก็อ๋อฮาดะมันชอบชอบฉี่แล้วแล้วเหมือนแบบว่า จะจะชอบเวลาโดนดุจะชอบเนียนเนียนแบบว่าโดยการสมมติมันฉี่บนห้องบนเตียงหนูอะไรเงี้ยมันจะลงมาแล้วเวลาโดนดุมันก็จะเดินหนีแต่คือจะมีพิรุธมากกว่าคูเปอร์ <laughs> ใช่แต่คือจับได้แต่มันก็คิดว่าแบบตัวเองแบบทำให้ตัวเองแบบ
ไม่ได้ทำ
ใช่ไม่ได้ทำอะไรอย่างงี้
แต่ดูแปลกๆดูแบบรู้นะว่าทำอะไร
ใช่ค่ะ ใช่โหตัวนี้ฉี่ฉี่แบบฉี่ไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ใช่
ไม่ค่อยเป็นที่เป็นทางนะคะ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างพอสองตัวเนี้ยมาอยู่ด้วยกันเขาเป็นตัวผู้ทั้งสองตัวเลยเขาแบบเขาตีกันบ้างไหมเขากัดกันบ้างไหม
อืมใช่ค่ะ โอ้ตีตีกันตลอดเนี่ยตอนนี้ก็ยังตีกัน
ก็คือเป็นเพื่อนเล่นกันแต่ว่าไม่ได้แบบว่าตีกันรุนแรง
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
เมญ่าเมญ่าสองตัวนี้ชอบตัวไหนมากที่สุด
อืมชอบค่ะล่ะ
ชอบฮาดะ
ทำไมถึงชอบฮาดะคะ
พ่อคูเปอร์
เพราะคูเปอร์อะไรคะ
พ่อคูเปอร์ไม่เหงา
เพราะคูเปอร์ไม่เอา
ตัวนะ
แต่ชอบฮาดะ
แต่ชอบฮาดะ
ตัวนะตัวนะ
make sense เป็นเหตุเป็นผล คือความสามารถพิเศษของน้องเมญ่าเนี่ยคือชอบถ่ายคลิป
เฮ้ย ชอบอะไรคะไหนหนูชอบถ่ายอะไรนะติ๊กอะไรนะ
ใช่ไหม
ติ๊กต็อก
TikTok
อ๋อชอบถ่าย TikTok
แล้วก็ชอบถ่ายรีวิวด้วยใช่ไหมคะ
รีวิวของอะค่ะงั้นวันนี้ลองรีวิวให้ดูได้ไหมคะได้ไหม
แต่กินหาหมา
กินอาหารหมาแต่ตอนนี้ยัง
มันหอมขนาดนั้นเลยเหรอะคะเนี่ยฮะ
<laughs> เดี๋ยวตอนแต่ตอนนี้ยังไม่ดูเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะคะว่าน้องเมญ่าเนี่ยจะรีวิวจะเต้น TikTok น่ารักขนาดไหนค่ะเดี๋ยวชมช่วงหน้าค่ะ กลับเข้าสู่ Pet Lover by Jerhigh นะคะกับน้องพลอยแล้วก็น้อง
เมอะไร
เนี่ย
เมย่าโอเคช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่น้องจะโชว์ความสามารถพิเศษของเขาคือการ
ค่ะ
คือการอะไรคะ
รีอะไรนะ
รี
กา
ฮะ
รีวิว
ปีปิว โอเคอันนี้ถืออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้อะไรคะ
กับยวน
อะไรนะ
กับยวน
จับยวน
ของใครคะ ของใครคะ
ของใครคะ
ก๋วยจั๊บยวนของใครคะ
ของของภาษา
ของพ่อจ๋าโอเคไหนลอง
ของพ่อจ๋า
ใครทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
รีวิว รีวิว รีวิว
พ่อจ๋าทำค่ะ พ่อจ๋าทำ
ไม่แต่ทำเองนะ
พ่อจ๋าทำเองนะคะอ่ะไหนรีวิวดิรีวิวเยอะๆเลยรีวิวเยอะๆนั่งดีๆก่อนเดี๋ยว
พ่อจ๋า ค่ะ โอเคอ่ะถือกล้องอยู่
อ่ะหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะสมมติถ่ายกล้องนี่นี่พี่เขาถ่ายกล้องเนี่ยอ่ะรีวิวค่ะ
ถ่ายค่ะค่ะ
หนึ่งสอง
รีวิวค่ะ
ค่ะเดี๋ยวอยู่เราแก่
อะ
อ่าโหแกะ
อะไรอีกอะไรอีก
แต่มันเหนียวนุ่น
โอ
เหนียวนุ่น้เหนียวนุ่
เหนียวนุ่น
นเหนียวนุ่น
แล้วน้ำซุปยังไงคะ
แบบนุ่น
แบบยังไงนะ
อร่อยอร่อย
นะ โอ้อ่า
โอ้โห อืมเมญ่าชอบกินไหมคะ
ชอบกิน
โอ
อืมกินได้ทั้งเปลื้อกเลยโอ้
มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะไม่ยากเคยทานยังคะอันนี้
ใช่ เคยทานแล้วแบบอร่อย
อื
เอ้ยแบบอร่อย
ม
อย่าลืมมาเยอะๆนะคะ
อืมสามารถสั่งได้ที่ไหนคะ
ที่ที่พี่ไดเด่น
ที่ direct direct ไอจี
ไอจีค่ะ
ค่ะอ๋อของ อะไรของเพจเท่งเถิดเทิงแฟนคลับในเฟซก็ได้ หรือว่าจะสั่งที่อ่าเพจขนมจีนแม่มาลาก็ได้
บอกไม่ไหวแล้ว <laughs> ต้องพูดเองเลย
<laughs> ไม่ไหวแล้วต้องพูดเองแล้ว
อ่าโอเค
<laughs> โอเค
ชวนชวนหน่อยซื้อกันเยอะๆนะคะ
อ่ะเร็วบอกพี่เขาก่อน
กัน กันเยอะๆนะคะ
เย้
เย้
อันนี้ก็เป็นธุรกิจนะคะของพี่เท่ง
<laughs> ใช่ค่ะ
ทำมานานยัง
อ่าอันนี้เพิ่งเพิ่งทำได้สักพักหนึ่งเองค่ะแต่
ขายดี
ใช่ถือว่าดี
ขายดี
<laughs> ใช่
ถือว่าดีในช่วงนี้
อันนี้เป็นช่วงเอ่อทำในช่วงโควิดพอดีใช่ค่ะ
อ๋อโอ้มันก็สะดวกเนอะกลับไปที่บ้านก็ต้มกินได้เลยใส่เครื่องใส่เครื่องตามใจชอบนะคะ
ใช่ ใช่
อยากกินมาก
โอ้อยากกินนะ
Baby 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 และนี่ คุณเขาคือใครคะ
<laughs> อันนี้เป็นตูตีค่ะเป็นนก sun conure นี่ของพี่สาว
อ๋อ
ใช่ ค่ะ
อันนี้กี่ขวบแล้ว
อันนี้มันได้ประมาณ เก้าเดือนมั้งคะ
เก้าเดือนก็คือมาอยู่ได้ไม่นานเป็นยังไงบ้างคืออยากเลี้ยงนกเหมือนกันพอเอามาคือเอามาตั้งแต่ลูกป้อนเลยหรือเปล่า
ใช่ ค่ะใช่ ใช่ค่ะเอามาตั้งแต่ลูกป้อนเลยค่ะอันนั้นตอนนั้นยังไม่มีขนเลยตอนนี้ขนขึ้นแล้ว
อ๋อ เป็นไงลูกป้อนใครเป็นคน
<laughs> พี่สาวเลี้ยงค่ะต้องตื่นมาถูทุกเวลาค่ะให้อาหาร
อืม
ไม่เคยจับเหมือนกัน
เป็นไงนะเมญ่าโอ้โหดมปีนเข้าไปบนหัว
อ๋อ โอ้ตายแล้ว
แล้วเป็นไง เออดีแล้วเป็นไงบ้างเมญ่าชอบไหมเคยเลี้ยงแล้วเป็นไงไปช่วยอะไรเขาบ้าง
ไม่ยากเคยเลี้ยงไหมคะ อันนี้ถือว่าเขาแบบว่าเขาเขาชอบนะเขารักเวลาเขาขึ้นหัวใครหรือว่ากัดหัวใครเล่นเนี่ยเขาจะรัก
จะขนลุกเลยค่ะตะกตี เออเออ
<laughs> แล้วดูกันแบบ
วีรกรรมของเขาก็คือ ก็ค่อนข้างจะค่อนข้างจะเชื่องเนอะ
อันนี้ก็หนีหนีเหมือนกัน ใช่แต่แต่หนีเหมือนกันนะคะเวลา
ลองดูดิ
ให้อาหารนอกบ้านอ่ะจะบินบินหายหายแบบหายไปเลย
อืม อื
<laughs> หายไปเลยแล้วต้องแต่ต้องเรียกเวลาเรียกชื่อพอเขาจะตอบเนี่ยเราจะได้ยินแล้วว่าเขาอยู่แถวไหนอะก็ไปหาแล้วสุดท้ายก็บินมาหาอย่างเงี้ย
ม อืม น้องพลอยว่าการเลี้ยงนกเลี้ยงยากไหม
นี่มันพลอยว่าเลี้ยงยากนะเพราะว่าแบบเหมือนเราต้องทั้งใช่ต้องใส่ใจแล้วต้องเป็นคนแบบมีเวลาค่ะ
ใส่ใจ ยากกว่าเลี้ยงเจ้าสองตัวนี้ไหม
ใช่ ยากกว่าตัวนั้นก็ เริ่มโตแล้วเริ่ม <laughs> เริ่มไม่ต้องอะไรแล้วค่ะสองตัวนั้น
แล้วแล้วตัวตัวเนี้ย
แต่ตัวนี้เลี้ยงยากมากค่ะตัวนี้เลี้ยงยากสุดละ
เขากินกี่สลิง
กินจริงๆกินสองแต่แบบบางทีเขาก็กินหนึ่งค่ะอันนี้ไม่ใช่จริงๆอ่ะ
ตัวจริง ตัวจริง แบบเกาหลี กลับเข้าสู่ Pet Lover by Jerhigh นะคะกับเด็กๆทั้งสองคนนะคะ โอเคถามหน่อยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้อะไรกับเราบ้าง
จริงๆ ตอนแรกเราเราไม่ไม่ไม่ค่อยรู้หรอกว่าเลี้ยงเพราะว่าตอนแรกที่คือตอนที่ยังไม่ได้เอาสัตว์เข้ามาเลี้ยงเนี่ยเราก็ยังไม่ได้รู้ว่าแบบว่าจะรักมันจะเลี้ยงมันยังไงอะไรเงี้ยแต่พอเลี้ยงแล้วก็รักก็แบบว่าทั้งมันมันอ้อนด้วยแหละค่ะใช่ก็รู้สึกว่า อยู่ด้วยแล้วแบบมันไม่เหงาต่อให้แบบไม่มีใครอยู่บ้านก็เล่นกับหมาได้อะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือเราก็ต้องใส่ใจและดูแลเยอะขึ้น
ใช่ ค่ะใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างคือตอนเราได้แบบทั้งน้องหมามาแล้วก็นกมาเราศึกษาอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็จริงๆเอ่อน้องหมาเนี่ยช่วงแรกก็ต้องศึกษาเหมือนกันค่ะก็ดูว่าเขาเลี้ยงกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้แบบว่าเลี้ยงเลี้ยงถูกวิธีใช่อย่างนกเหมือนกันค่ะเราก็ต้องดูว่าจะให้อาหารเขาตอนไหนเวลาไหนหรือว่าจะกินเอ่ออาหารอะไรที่แบบว่าบำรุงตัวเขาด้วย
อ่ะทั้งพี่เท่งและคุณแม่เนี่ยชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะมีตัวโปรดไหมคะ
อ๋อคุณแม่เนี่ยจะชอบฮาดะ ส่วนน้าเนี่ยน้าคุณพ่อนี่คือได้ทั้งคุณพ่อก็จะฮาดะเหมือนกันแต่ใช่ค่ะแต่น้านี่คือเขาจะเลี้ยงคูเปอร์มาตั้งแต่เด็กแล้วเขาก็จะรักแล้วก็คุณแม่นี่เขาจะค่อนข้างสองมาตรฐานนิดนึงเวลาเวลาแบบว่า
ฮาดะ ได้หมดเลย อืม
เออสมมติพี่ฮาทำผิดมาฉี่บนเตียงเนี่ยเขาก็จะว่าคูเปอร์คูเปอร์ไปฉี่
อ้าว
<laughs> ค่อนข้างสองมาตรฐานนิดนึง
ทำไมอะ ก็คือแต่
<laughs> รักใช่
รวมๆแล้วก็คือบ้านนี้เป็นบ้านที่แบบว่ารักสัตว์อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะรักรักหมดเลยใช่
อ๋อโอเคอยากจะฝากอะไรไหมคือช่วงแบบรุ่นเราอ่ะจะมีแบบว่าคู่รักอะไรเงี้ยชอบซื้อสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงด้วยกันแล้วพอเลิกกันก็ทิ้งน้องพลอยอยากจะฝากอะไรให้กับวัยรุ่นเหล่านั้นไหมคะ
อ๋อ ค่ะก็จริงๆเลยก็คือ อย่างแรกเลยเราจะเลี้ยงเขาแล้วอ่ะเราต้องต้องตั้งใจเลี้ยงเขาคือต่อให้เรารับมาคู่กันเนี่ยต่อให้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ควรที่จะเลี้ยงเขาต่อเพราะว่าเขาก็ ยังอยากอยู่กับเราอยู่แล้วเรารับเขามาเลี้ยงแล้วเราต้องแบบใส่ใจเขามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเขามีชีวิตจิตใจอะเนาะเนาะ
ใช่ ค่ะ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณน้องพลอยมากๆเลยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นพี่เลี้ยงช่วยแบบว่าไกด์ทุกอย่างเลยโอเคแล้วน้องพลอยสามารถติดตามได้ที่ไหนนะคะน้องพลอยนี่เขาดังในหมู่วัยรุ่นมาตั้งแต่เจอน้องเขาเด็กๆแล้วตอนนี้ต้องติดตามน้องใน
ค่ะ
Instagram หรือ Facebook YouTube อะไรไหนได้บ้างคะ
ค่ะก็สามารถติดตามได้ใน ไอ จี ก็ได้ค่ะ P L O Y P A B L O Y A ค่ะแล้วก็สามารถติดต่อเอ้ยติดติดเขาเรียกว่าไปเข้าไปดูพลอยได้ที่ทาง Nemo ที วี ค่ะพลอยไลฟ์อยู่ในนั้นนะคะ
เออฝากผลงานน้องด้วยนะคะโตเป็นสาวแล้วน่ารักมากเลยวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ